สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนนี่เรากำลังจะเตรียมตัวเพื่อไป ว่ายน้ำที่หาดทรายขาวตอนเช้านะคะ ออกกำลังกาย นิดนึงแล้วก็เดินไปจากห้องนะคะ ไม่ไกลประมาณ สองถึงสาม นาที เพราะว่าห้องที่เราพัก มันอยู่ฝั่งเขานะคะ
ไม่ใช่ฝั่งเรา
ไปเลย ไป ออกกำลัง
<laughs> So funny.
ไปว่ายน้ำนิดนึง บรรยากาศช่วงเจ็ดโมงเช้าก็จะ เงียบๆ แล้วก็เซเว่น ทั้งหมดน่าจะเป็น สี่เซเว่น ปิดหมดเลยเมื่อคืนเราไปเจอตรงนู้นเลยตรงต้นหาด มีเซเว่นเดียวที่เปิดอยู่ โอ้ดูสิ เงียบสงบ ข้อดีของการตื่นเช้า
แก้ว whatever
มีแมคโครที่เกาะด้วยนะทุกคน
I cannot function without
นี่ น่าจะเป็นแมคโครที่วิวดีที่สุดหรือเปล่า
เรามากิน marine
ตอนนี้เรายังไปไม่ถึงไหนเลยนะคะ เพราะว่า มัวแต่มาเดินหากาแฟอยู่ เพราะว่ามันเพิ่งเจ็ดโมงร้านกาแฟยังไม่เปิด แต่ร้านนี้เหมือนจะเปิดหรือเปล่า เห็นแสงไฟแวบๆเป็นความหวังนี่
Only old people. I เราควรมากินแล้วไม่ใช่
Marine Coffee
ไปกันเลยค่ะ
Let's go check it <laughs> ไปเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
มีเค้กเยอะแต่ยังไม่กินเดี๋ยวเราจะต้องไปว่ายน้ำแล้วเปลี่ยนชุด Coffee คนละแก้ว sixty บาท sixty บาท Coffee is quite expensive.
With a straw.
Yeah, with this straw.
Because it's too early.
ลองดูหาดนี้ Wow, cannot.
Oh, oh,
You see the water is wow.
I have a view. I have a view. View number five.
โอ้ยน้ำมันขึ้น ว้าว No,
นู่นไง
you can't swim here. เป็น โรงแรมแล้วก็รีสอร์ทแถวๆนี้นะคะ น้ำขึ้นแล้วก็ตรงนี้คือ ว่ายไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นหินเยอะไปหมด เราต้องไปหา แถวหาดทรายขาวที่มันเป็นทรายสามารถลงเล่นน้ำได้ แต่น้ำใส เออ อันนี้ดูสวยนะ ติดหาด บ้านเป็นหลังๆ บังกะโล บังกะโลเป็นหลัง สวย อ่ะเดี๋ยวเรากำลังกายตอนเช้าไป จิบกาแฟช่วงเช้าพร้อมกับวิว กินกาแฟก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปว่ายน้ำบรรยากาศที่หาดทรายขาวช่วงเช้า เด็กก็ตื่นเช้าเหมือนกันนะเขาก็มาถ่ายรูปถ่ายรูป มันต้องมีรูปช็อตเด็ดๆนะคะทุกคน
นี่ไงนี่ไงโอ้ว้าว amazing.
yeah yeah ตรงนี้ก็จะเป็นบังกะโลดูสิเดินออกมาแล้วก็เจอหาดเลย เก้าอี้สีสัน สดใส yeah we can stay here แต่เริ่มมาแล้วจ้ะพี่น้อง ท้าทายฝ้าบนหน้าเหลือเกินทรายนิ่มมากทรายนิ่มมากๆ <laughs> เป็นการนวดที่ดีที่สุด เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนถ้านอนแปลกที่แล้วคืนแรกอาจจะมีปัญหา เมื่อคืนกว่าจะได้นอนก็เกือบเช้าเลย รอดูคืนนี้ เจอหมาน้อยด้วย doggy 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 ว้าวว้าวว้าว <laughs> หมาน้อย ตรงนี้ ร่มรื่น เดี๋ยวเราจะนั่งตรงนี้เพื่อไปว่ายน้ำตรงนั้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นทรายหาดทรายและว่ายน้ำได้ เมื่อกี้ที่เราอยู่มันเป็นโขดหินเยอะนะคะ มันว่ายน้ำไม่ได้ ชิลมาก โอ้ว้าวคลื่นแรงคลื่นแรงใช่เล่น ดูน้ำมันขึ้น แดดมาทางนี้นะคะ พระอาทิตย์ขึ้นอยู่ทางโน้น โอ้ my god อ่า ชิลมากอ่าน้ำอุ่นด้วย อ่าอันนี้ ทุกคนเห็นเป็นรูปอะไรอันนี้ เพื่อนบอกว่าเป็น เอ่อปลาหมึก อันนี้ดูเป็นช้างได้ยังไง <laughs> ไม่ jellyfish
เออในตัวนั้น
<laughs> แมงกะพรุนมากกว่า นี่อีกฝ่ายกลางคืนมันก็จะสวยงาม มีคนนั่งเก็บ หาเก็บขยะจริงถ้าคน ไม่ทิ้งเรี่ยราดก็ไม่ต้องมีคนมาเก็บ คนเริ่มออกมาเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่ม สายแล้ว ในที่สุดเราก็หาอาหารเช้าเจอแล้วนะคะ เซตนี้คนละร้อยห้าสิบบาท เพราะที่โรงแรมเราไม่มีเรามาเจอที่ร้าน ร้าน ที อาร์ Coffee นะคะ อยู่บนถนนใหญ่เลย เพราะว่าตรงเลียบหาดโรงแรมเขาก็จะมีเฉพาะให้ ลูกค้า in-house เขากิน เราไปซื้อกินบ่ได้เลย เรากำลังจะไปพายซับบอร์ดกันนะคะ ไปดูว่าเขาจะมี ซับ ว่างให้เราหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่ได้จองไว้นะคะ ไปดูกัน
ไปกันเลยค่ะ
<laughs> ไปกันเลยค่ะ Let's go มาริสาจะตกน้ำหรือเปล่า
ไม่ตก You will.
I bet you.
No, I bet you เท่าไหร่อ่ะ dinner or lunch เอาว่า ใครตกน้ำก่อนใจ
One coffee, one coffee, one coffee.
อ่า
Okay.
One coffee ใครตกน้ำก่อน
Let's go เป็นพยานนะทุกคน ถ้าใครตกน้ำต้องเลี้ยงกาแฟหนึ่งแก้ว Let's go yo
นี่ฟังดูดี
<laughs> นี่นะคะ มันจะเป็นน้ำนิ่งนะทุกคน น้ำนิ่ง จะเล่นง่ายกว่า
นี่
น้ำทะเลที่มีคลื่น นี่เป็นไงล่ะ ทำเป็น อ่า
You on ปะ พร้อมไหมคะ
พร้อม พร้อมมาก
พร้อมตกน้ำ
ไม่ตก ไม่ตกแน่นอน ไม่ตกแน่นอน ไม่มีคลื่นเลยค่ะ ไม่มีคลื่นเลยค่ะ ถือให้พี่ก่อนนะพี่
ครับทางก่อน หันหน้าไปฝั่งนี้
อ่าได้ มาค่ะไหน Safety first นะทุกคน Yeah
น้ำเย็นนะครับ ถ้าร้อนก็เอาแปะน้ำได้นะ
ขอบคุณค่ะ For the first
Photo แล้ว
I want a good
ไปกันเลยค่ะ
What the heck? I will stand up.
Go one two three.
นี่เป็นวิวระหว่างทางนะคะที่ถิ่นพายมา สองข้างทางก็จะเป็นร้านอาหารที่พักนะคะ เดี๋ยวเราจะพายไปอยู่ตรงนู้นไปให้สุดแล้วก็กลับมานะคะ ไปกันเลยนี่นะคะสองข้างทาง ก็จะมีร้านนี่ต่างๆ มีร้านอาหารนะคะ ริมเพราะอันนี้มันไม่ใช่ทะเลนะคะ มันเป็นน่าจะเป็นน้ำจืดไหมอะที่แบบน้ำทะเลมาพบกับน้ำจืด วิวคือดีมากนะทุกคนแต่โคตรร้อนเลย อันนี้คือวิวระหว่างทางขาไปนะคะ เห็นร้านเยอะแยะบรรยากาศดีมาก บรรยากาศตอนนี้ช่วง สิบเอ็ดโมงนะคะ คือโคตรร้อน แต่มันก็ฟินมันเงียบสงบ ไม่มีใครพายเลยนะคะ ช่วงนี้มันร้อน ใกล้ถึงแล้วนะคะโนน SUP station อยู่ตรงนั้น แต่จะให้ดูว่าสองข้างทางมันเป็นป่าโกงกางนะคะ แต่คนก็ยังเนี่ย จะก่อสร้างน่าจะทำพวกแบบร้านอาหารรีสอร์ทเนี่ยค่ะน้ำนี่ก็มาจากทะเลตรงนู้น ตรงนู้นนะคะ ทะเลตรงนู้น นี่ก็คือน้ำกร่อย มันก็เข้ามาข้างในเป็นน้ำนิ่ง
This way, this way. This way สิ
ว้าว You see?
No, I don't. ร้อน
Fish.
<laughs>
ถึง <laughs> ตามาริสาไปแล้ว <laughs> ไปอาบแดดร้อน ไปไปไป Go go I sweat fucking a lot. Go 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 up there. Up up. I sweat a lot. Substation เกาะช้างสนุกดีนะคะ แต่ว่ามันร้อนเราต้องมา เขาบอกเข้ามาเย็นๆ นิดนึงเพราะตอนนี้ตะวันมันแบบ อยู่บนหัวมันโคตรละร้อน วิวคือดีมากนะคะ น้ำใสด้วยแล้วก็เย็น <laughs> แต่อยู่บนบกเนี่ยแหละมันร้อน มาริสามาโน่นละ Go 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 Come on come on Quick quick Easy peasy ขึ้นได้ป่ะ <laughs> เราเล่นซับเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะไป กินข้าวกลางวันทินจองร้านไว้นะคะ แต่ว่าจะเป็น ร้านไหนต้องไปดูเพราะว่า เป็นร้านที่ มีคนแนะนำมาว่า มันดีมากๆ โอ้ my god ดูผิว ว้าว <laughs> ดำมาก ดูสิ ไม่ต้องไปอาบแดดเลย อยู่บนซับ แป๊บเดียว ปิดปี ร้านที่เราจะมา กินอาหารกลางวันวันนี้ ชื่อว่าร้าน สองสี่แปดแปดนะคะ เป็นร้านอาหารพื้นเมือง เขาเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่ม กินมาเกาะช้างหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่า ไม่เคยมากินร้านนี้เลย อ่ะ
Oh, hot. That's probably us.
yes sure เราจองโต๊ะไว้ เห็นไหมโชคดีปะ สี่ เป็นอาหารพื้นบ้านนะคะ เป็นเมนูของเขา ก็จะใช้ของแบบไทยๆ คือโชคดีมากที่ว่าทีมจองมาก่อน ถ้าตะกี้มีคนมาแบบ เกือบสิบคนอะไม่มีที่นั่งนะคะ อืมเรานี่ Good planner จริงๆ เป็นยำ นี่เป็นเซตเลยนะคะ นี่เซต A เซต B แล้วก็เซต C I think set A looks good. กินข้าวสีปลา เซตมันก็เซตละสองร้อยสี่สิบแปดบาทนะคะ มันก็มากระปุ้งกระปิ้งอะเหมือนแบบชิมอย่างละนิดละหน่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็คือน่าจะเหมาะสำหรับคนเดียว แต่ว่าเหลือหมูสามชั้นผัดกะปิอะค่ะที่ทินสั่งไปยังไม่มา จะบอกว่าอาหารเขาอร่อยทุกอย่างเลยอะมาริสา
อืม
รีวิวหน่อย อร่อยป่ะมาริสาไม่พูดเพราะว่ามันอร่อยมาก
อื ม อันนี้อร่อยมาก
อืม
อร่อย
ปลา ทอดน้ำปลา แต่ไอชอบอันนี้ อร่อยหมดเลย
อันนี้เหมือนแกงเลียงนะคะ
This is หมูสามชั้นก็อร่อยมาก
เดี๋ยว I รีวิวให้ This is um, ว่ามันคืออะไรนะ
โอเคมาริสาจะอธิบายให้ฟัง อ่ะ
อันนี้คือปลาปลาทอดน้ำปลา
อืม
นะ
ใช่
This one นะ is แกงเลียงหมูสามชั้น
อืม
แต่จริงๆเขาชื่อชื่ออะไรนะ
แกงเลียงหมูสามชั้น
จริง ๆ มันมีชื่อชื่ออะไร
หมูชมวง
หมูชมวง
ไม่ใช่แกงเลียง
This one is
ผัดมะเขือยาวหมูสับ
ผัดใบบัวบก
and this one
<laughs> And this is ตำข้าวโพด
ตำมะอึกเหลืองๆนี่คือมะอึกนะจ๊ะ ไม่ได้หากินง่ายๆ
โอ อันนี้คือ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
หมูสามชั้นกะปิ
yeah yeah หอมมาก
Yes, see, told you.
อันนี้ after Marisa, what do you like the most?
อิ่มอ่ะ
What do you like the most?
อันนี้
Fish. I ชอบน้ำพริกมะอึก
แล้วก็ น้ำพริกกับ
ใช่
ผักที่เขาให้มา
แล้วก็หมูก็อร่อย แต่ว่าอันนี้ I think it's a little bit sweet.
No.
อันนี้หวานไปนิดนึงนะคะ หมูชมวงที่ไม่ค่อยชอบ
อันนี้ก็หวาน
หวานหวานนอกนั้น โอเค อร่อย
หมด
มาก
ป่าอะไรเหรอ
yes
หมายถึงป่าอะไรเหรอ
yes ไม่เหลือ กินไม่เกรงใจร้านอาหารเขาเลยอะดูดิ ค่าเสียหายของมื้อนี้ สองคนก็โอเคนะ ได้ลองอะไรใหม่ๆ กินข้าวเสร็จแล้วกาแฟต้องเข้าจ้ะ หาร้านกาแฟ ริมทะเลกัน เราก็เจอร้านนี้ อยู่แถวคลองพร้าวนะคะ น่าจะเป็นร้านเปิดใหม่ทินก็ไม่เคยมา
I found this shop.
พูดอย่างกับว่ามาเกาะช้างทุกอาทิตย์เนาะอืม ว้าว นี่นะคะ ชื่อร้าน
And where is the
Wari Coffee
lemon juice?
Wari Coffee
บารีคุณผู้ชมนะคะบารีเท่านั้น
Go go wow, look at this and the view ข้างนอก เป็นวิวแบบนี้นะคะ ได้เครื่องดื่มแล้วนะคะ กาแฟเย็น แล้วดูวิว อันนี้คือเขามีเสื่อให้นั่งนะทุกคน <laughs> ที่อยู่ข้างหน้านี่ก็คือเป็นลูกค้าของร้านกาแฟนี่หมดเลยนะ เขาก็เอาเสื่อไปนั่ง ฟินๆอยู่ตรงริมทะเล แต่เราจะนั่งข้างในเพราะว่าตอนนี้เราร้อนมาก ดูแดด ไม่ปราณีผิว อันนี้คือส่วนของร้านกาแฟเลยนะ คนก็มาเช่า เอ้ยไม่เช่าซื้อ แล้วก็ปูเสื่อ นอนกัน ลมเย็นดีมากๆ ตอนนี้เรากำลังเดินไปหา ร้านอาหารสำหรับอาหารเย็นที่หาดทรายขาว เงียบมาก อันนี้ลองฮอลิเดย์นะ <laughs> วันหยุดยาวแต่เงียบ คนน่าจะเริ่มกลับวันนี้คิดว่า จะได้ไปพักผ่อนก่อนทำงาน บางคนก็อาจจะทำงานวันเสาร์ ก็เลยดูเงียบ บรรยากาศยามเย็นนะจ๊ะ พระอาทิตย์คือมันไปแล้วใช่ไหม มันเหลือแต่ท้องฟ้าไว้ เรายังไม่เจอร้านเพราะว่าที่คาชา เอ ที่เราดูตะกี้มันไม่ใช่ เขาจัดไปแล้วที่เป็นซีฟู้ดบุฟเฟ่ต์เมื่อวันที่สิบสาม วันนี้เขาจะเป็นแค่บุฟเฟ่ต์นานาชาตินะคะ แต่ว่ามันไม่มีอะไรที่มันพิเศษเท่าไหร่ คนเริ่มเยอะแล้วนะคะ เขามาอยู่ที่หาดกัน ก็มีร้านที่เปิดตรงชายหาด ร้านนี้ก็ชิล
เนาะมันนั่งได้
ใช่ เหมือนโต๊ะจีนเลย <laughs> เหมือนโต๊ะจีนอ่ะเนี้ย
ขอดูเมนูก่อน
ร้านเยอะแยะเปิดคนเต็มเลย โหเมื่อกี้มันถนนคนโล่งเชียว ตอนนี้คือคนเต็มมากเลย ซีฟู้ด คนเยอะนะคะ มาชิลดู ช่วงตอนเย็นพระอาทิตย์ตก สรุปวันนี้เรามากินที่ร้านลากูน อันนี้คือ กุ้งอบวุ้นเส้น ปลากระพงนึ่งมะนาว
Wow, look.
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ กุ้งแช่น้ำปลาแต่ไม่มีมะระ
แช่น้ำปลา
แล้วก็ดูใส่ กระเทียมมานิดเดียว ต้องลองดูว่ามันจะอร่อยเปล่า
You know, for a lot of people,
อันนี้เป็นครั้งแรกที่กินกุ้งอบวุ้นเส้นแล้วเจอแบบกุ้งอย่างเงี้ย คือมันต้องไม่ใช่กุ้งแบบนี้ใช่ป่ะ มันต้องกุ้งตัวใหญ่ใช่ไหมเนี่ยเด็กอันนี้คือกุ้งอ๋ออ๋อเบบี้กุ้ง อ่า เริ่มมีฟองไฟแล้ว ว้าว มีแต่เด็กๆ เก่งนะเนี่ย เด็กทั้งนั้นเลย เด้อเด้อโอ้ว้าว yeah
You think they're gonna throw it up?
I have no idea. It's gonna come here for sure.
No. No. เป็นที่จุดอย่างเดียว